ใครที่อยากจะหารถยนต์ไว้ทำมาหากินนะครับ แคปเปิดได้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เขาติดตั้งโช้คอัพนะครับค้ำฝากระโปรงมาจากโรงงานเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดี การันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลดินมิตรจาก Mass Auto Car นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ J Motor Trade นะครับบนถนนศรีนครินทร์นะครับมีรถยนต์นะครับ เอ็ม จี Extender นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือเป็นรุ่นที่แคปเปิดได้นะครับตัวรถเนี่ยจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ราคานี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับตัวรถนะครับวิ่งไปประมาณสัก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าวิ่งพอสมควรนะครับไม่มากไม่น้อยสำหรับรถยนต์ที่จดทะเบียนเพียงแค่ปีกว่าๆนะครับ แต่ก็ถือว่าดูจากสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสภาพดีและที่สำคัญเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นรถปีที่ไม่เก่ามากแต่ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์ เอ็ม จี นะครับอาจจะเวลาที่คุณนั้นไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้เลือกมากคนไม่ได้ใช้เยอะแต่ข้อดีคือพอเป็นมือสองเนี่ยราคาเนี่ยจะต่ำลงมามากนะครับสำหรับยุคที่เป็น New Normal นะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับใครที่อยากจะหารถยนต์ไว้ทำมาหากินนะครับแคปเปิดได้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ตัวนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นแคปเปิดได้แต่คุณจะได้ชุดไฟหน้านะครับเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ Bi แอล อี ดี อยู่ในโคมเดียวกันนะครับมี Daytime Running Light ให้นะครับสภาพรถโดยรวมผมว่าโอเคนี่ขนาดเป็นแคปเปิดได้คุณเชื่อไหมครับว่าเขาติดตั้งโช้คอัพนะครับค้ำฝากระโปรงมาจากโรงงานเลยนะครับซึ่งดีมากๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะในบรรดารถกระบะทั้งหมดที่ขายอยู่ในเมืองไทยนะครับ เอ็ม จี Extender นั้นฝากระโปรงหน้าเนี่ยหนักที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมีให้ก็จะดีมากๆกระจังหน้าโครเมียมนะครับได้อยู่แล้วได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับมีการตกแต่งด้านล่างนะครับเป็นงานที่เป็นโครเมียมนะครับล้อ สิบแปด นะครับแล้วก็ยางติดรถ Bridgestone Dueler นะเนื้อยางใช้ต่อได้อีกหน่อยแต่ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนก็ได้ตัวนี้รองรับ iSmart นะครับอ่าระบบหน้าจอ Entertainment นะครับมีระบบประมวลผลนะครับรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับรองรับคลังเพลงดิจิตอลนะครับ ใครสายทำมาหากินนะครับนี่มันตรวจหวยได้ด้วยรู้เปล่าเออ แคปเปิดได้นะครับจุดเด่นคือห้องโดยสารใหญ่กว้างขวางใช่ไหมครับแคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาฉะนั้นก็ขึ้นลงสะดวกคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดก็มีเบาะมาให้เรียบร้อยเลยนะ อ่าข้างในก็มีการตกแต่งนะครับช่องวางก้งวางแก้วถือว่าโอเคนะครับกระบะใหญ่ยาวนะครับสมชื่อว่าเป็นกระบะพันยักษ์มีกล้องมองหลังให้นะเพราะว่ารถคันใหญ่กันชนนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีกสองตำแหน่งด้วยกันไฟท้องไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้ปกติคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Grand นะครับ Grand X นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น Common Rail นะฮะ Turbo Intercooler นะครับให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบจนถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ภายในนะฮะ ในรุ่นนี้ก็จะเห็นว่ามีหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เนื้องานถือว่ายังโอเคนะครับ เป็นรถที่ก็สภาพดีอยู่นะครับ สภาพดีอยู่นี่เกียร์ manual นะครับ เข้าเกียร์ง่ายนะครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับนี่ อยากที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กดข้างหน้า แล้วผลักเข้ามาสุดนะครับ ดันเข้าไปก็จะเข้าเกียร์ อาจจะมีเสียงตี๊ดนะครับ ให้คุณไม่เข้าเกียร์ผิดด้วยนะครับ แม้ว่าคันนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับ แต่ให้กระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้ให้นะครับ มีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟให้ นะ นี่ เป็นแคปรุ่น Grand นะครับ รุ่น Grand X นะครับ ก็มาพร้อมกับ Push Start นะครับ อยากที่จะสตาร์ทนะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดา เหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ แล้วกด นี่นะ พวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับระบบควบคุม ความเร็วอัตโนมัตินะ Cruise Control นะครับ ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์มือถือนะฮะ กล่องเก็บของ ยู เอส บี ด้านหน้า สอง ตำแหน่ง แล้วก็มี power outlet ให้อีก หนึ่ง ตำแหน่ง ด้านหลังก็มี power outlet ให้อีก หนึ่ง ตำแหน่งด้วยนะครับ แต่คันนี้ก็จะไม่มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ กระจกออโต้นะครับ ออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งเดียวนะฮะ กระจก ปรับนะครับ แล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้า อันนี้มีให้เนาะนะครับ เบาะนั่งนะครับ เป็นเบาะนั่งแบบปรับ มือนะครับ ไม่ได้เป็นออโต้นะ ก็เอาได้นะ สี่แสนหนึ่ง นะครับ ถ้า ไม่กังวลไม่ได้มองเรื่องแบบ เรื่องอื่นๆมากมาย อยากได้รถไว้ใช้งาน ผมว่าก็โอเคระดับหนึ่ง ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาติดต่อที่ J Motor Trade นะครับ ก็ได้นะครับสำหรับรถยนต์ เอ็ม จี Extender นะครับ ที่เป็นกระบะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่เพียงพอต่อการใช้งาน รวมไปถึงการขับขี่การใช้งานที่อายุตลาดนั้นไม่ได้มากมายนักสำหรับการเป็นรถยนต์มือสองนะครับสำหรับวันนี้ผมและรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ